ครับ สวัสดีครับกลับมาพบกันเราอีกสักคลิปเราครับ กับต่างจง <coughs> ภาศเลื่อยยนต์ซิ่งไม้ด่วนครับ ซะลูกตีท้องก็โกกน้องหน้า เปิดหน้าเด็กก็ เสร็จไปแล้วครับ ดินติดตีนครับ นี่จันเอกก็เสร็จไปแล้วครับเตียนลงยันหลัง ตัวเจ้าก็ ถ้ารถทิพล้อวิ่งได้ก็ คิดว่าจะลงยันหลังครับ ไม่ต้องตามแล้วครับ ก็เป็นกุกน้องหน้าโมเดลครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับ เจ้ามักซี่ครับ อีกกีต้องรอย มันทำยากกับเราอาตีมันเป็นหลุมหลุมนอนร้อนครับ ซึ่งต้องหาตำแหน่งเอาเอง วาวโกงเลยก็ นึกเอาเองครับ ก็มันมีมาในแบบแผ่นในแผ่นแล้วกันครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็เดี๋ยวทำยากทำไม่ได้ก็มา ดัดแปลงเอาเอง มั่งบางที ลูกนี้เราเอาไปเปรียบเทียบว่าลูกนู้นต้อง ลูกเล็กลูกก้อนแก อยู่ตารางนู้นแกเห็นเป็นดินแดงๆนู้นลูกนู้น ลักษณะถ้วยว่าครับ แต่ลูกนี้มันได้ใหญ่ครับ ปากจันเรกันใน ตามใน ไหนได้ก็เยอะ แน่ไงว่าในหลักสูตรในโน่นในโครงการนั้นครับอาจารย์เอกกัน เม็ดคลึงครับ ซึ่งด้านนู้นคือว่าก็มันเป็นเม็ดคลึงอันนี้ครับจากดินเดิม แต่ว่าด้านนี้ก็มันมาตกอยู่เป็น ประมาณ 2 เมตรครึ่งครับ เพราะว่าต้องยิกองศานั่นนะพี่น้องเลย มันเปิดเลยนั่นมันไม่ตาวันครับเพราะ แต่อันนี้มันเลททุ่งว่าครับ นี่ก็ เป็นอีกมุมหนึ่งครับ ที่ข้างแมคโคอยู่นู้นแกเปิดตั้งบางอันตัวเจ้าป้ารถทิพล้อลงในครับ รถทิพล้อลงวิ่งจะหลังนี้ เปลือกไม่เก็บปังเอาครับ ฝนตกเล็กๆครับ แต่ว่าป่าต้านู่นก็ อยากว่าฝนตกปล่อยๆ ครับเดี๋ยวผมไปอัปเดตกันให้เพื่อนๆได้เลยแล้วครับคลิปหน้าเพราะว่าฝนกำลังเริ่มมา หน้าก็เปิดครับ ก็ คลิปนี้ก็ เอาเตรียม 5 นาที 6 นาทีพอครับ ครับก็ฝากเพื่อนๆช่วย กดติดตาม ช่องภาศเลื่อยยนต์ซิ่งไม้ด่วนกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝนมาแล้วครับ สวัสดีครับ